ผมเหลือใบไว้ เล็กขนาดนี้แหละแค่2ใบยอดละ2ใบแค่นี้ใบเล็กแค่นี้นี่แหละนะครับ7 พฤษภาคม 2565 สวัสดีครับวันนี้พามาอัปเดตต้นตะกูครับ ผมปลูกลงดินแล้วนะต้นหนึ่งที่เหลือเนี่ยก่อนหน้านี้ผมเอา ผลไปที่จังหวัดพิษณุโลกครับที่บ้านนะครับนะก็ไม่รู้เขาปลูกให้หรือเปล่าที่บ้านนะไม่รู้เป็นยังไงไม่ได้ติดตามเลย นะครับแต่มันเหลือค้างอยู่ต้นหนึ่งมันต้นใหญ่ก็เลยเอามาเก็บไว้ก่อน นะครับแล้วคราวนี้พอมันต้นใหญ่ปุ๊บมันก็ขนย้ายไปไม่ได้แล้วก็เลยเอามาปลูกนะครับหาที่ปลูกให้เขานะเหลือต้นเดียวเลยนะครับลักษณะต้นของเขาเนี่ยนะครับนะตะกูเนี่ยนะผมเพาะด้วยถุงเล็กถุงเล็กมากเลย นะครับแล้วไปตั้งไว้บริเวณพื้นปูน รากเขาก็ไม่ลงแนวดิ่งแล้วมันลงไม่ได้เจอปูนใช่ไหมมันก็มาแนวเลื้อยครับนะแนวราบแนวระนาบเลยครับนะเลื้อยออกมาจากถุงแนวระนาบเลยนะรากใหญ่เลยแหละนะครับแล้วก็ต้นไม้ที่ผมเพาะไว้ข้างๆที่มีถุงมันก็รากมันก็ไปเจาะถุงเขาหมดเลยนะครับ นะตอนเอามาปลูกเนี่ยผมก็ไม่ดึงนะไม่ใช่ดึงรากออกจากถุงต้นที่มันเจาะเข้าไปนะผมตัดเลย ตัดเฉพาะตรงรากที่มันเจาะเข้าไปก็ตัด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 นะครับนะแล้วก็เอาต้นเข้ามานี่แหละแต่รากก็ยังอยู่นะรากอยู่เยอะเยอะครับนะก็ตัดแค่เฉพาะรากที่เขาแทงเข้าไปในถุงก็ตัดทิ้งแค่นั้นเองนะครับเพื่อไม่ให้ดึงรากแล้วไปกระทบกระเทือนต้นที่มันเจาะเข้าไปด้วยนะครับนะอ่ะนี่ครับประมาณนี้เลย เอามาดูข้อมูลกันก่อนผมเริ่มเพาะนะตะกูเนี่ย22 เดือน 1 ปี 63นะครับจนถึงวันนี้นะครับก็ใช้เวลาประมาณ2ปีกับ3เดือนประมาณนั้นถึงลงปลูกนะจริงๆมันควรจะปลูกได้ตั้งนานแล้วแต่ผมไม่ได้ปลูกแค่นั้นเองนะครับผมปลูกวันที่6เดือน3ปี65นะครับจนถึงวันนี้ก็ใช้เวลาแค่2เดือนนะผมปลูกมันมา2เดือนเท่านั้นนะครับที่มาปลูกใหม่ตอนแรกเนี่ยใบใหญ่ใบเยอะครับแต่ลงปลูกใบเหี่ยวคอถกหมดเลยครับเลยต้องตัดใบทิ้งทั้งหมด ผมตัดใบทิ้งทั้งหมดนะครับมันก็จะเหลือยอดหลักๆอยู่เนี่ยให้ดู2ยอดแล้วกันเนาะนะ2ยอดผมจะเหลือใบเล็กเหลือใบประมาณเนี้ย เนี่ยนะ2ยอดนะคือ2ยอดยอดนู้น1ยอดนะผมเหลือใบไว้ เล็กขนาดนี้แหละแค่2ใบยอดละ2ใบแค่นี้ใบเล็กแค่นี้เนี่ยแหละนะครับเนี่ยแต่นี่เป็นใบใหม่นะแต่นี่คือตอนที่ปลูกคือเนี่ยใบผมเหลือไว้แค่นี้ที่เหลือใบผมตัดทิ้งหมดเลยนะซึ่งไอ้2ใบเริ่มต้นที่ผมปลูกไว้เนี่ยมันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นี่ครับ คือ2ใบนี้นั่นเอง ไหนเอ่ยนี่ครับนี่2ใบนี้ นี่ เนี่ย2ใบนี้ ที่เหลือไว้นะตอนนั้นน่ะมันไซส์ขนาดนี้เลยที่ผมเหลือไว้ แล้วผมตัดใบอื่นทิ้งหมดเพราะเนื่องจากว่ามันคายน้ำเยอะคอตกมากกลัวมันจะตายไงเลยตัดใบใหญ่ๆทิ้งหมดเลยครับนะดูตอได้เลยครับนะใบที่มันยังเหลืออยู่เห็นไหม ลักษณะเห็นไหมกิ่งใบที่ยังเหลืออยู่ตรงนี้ครับนี่เห็นป่ะ นี่มันยังไม่หลุดนะยังไม่หลุดไปทั้งหมดนะครับ นะยอดนี้ก็เหมือนกัน นะครับยอดนี้เนี่ยผมก็เหลือไว้แค่2ยอดแต่ไม่ใช่ไซส์ใหญ่ขนาดนี้ไซส์เล็กอย่างที่ดูเมื่อกี้แหละนะครับแล้วยอดไหน2ยอดไหน2ยอดนี้ นะตอนนี้ใหญ่แล้วเห็นไหม นี่แค่2เดือนนะ แค่2เดือนนะ แค่2เดือนนี้มันแตกออกมาอีกนี่หลายหลายชั้นเลยเห็นไหมผมเหลือไว้แค่2ใบตรงนี้ใช่ไหมแล้วมันแตกออกมาใหม่เห็นป่ะ นี่มานี่ครับนี่แล้วก็เล็กนี่อีกเห็นไหม ถือว่าโหโตโอเคเลยแหละนะครับแล้วก็ต้นเขาเป็นแยกเป็น2กิ่ง2แฉกออกมาตรงนี้นะครับ คล้ายๆต้นแม่เขาเลยต้นแม่ที่ผมเอาผลเขามาเพาะเนี่ยนะครับมันก็เหมือนนี่เลยนะคือต้นเดียวแล้วแยก2กิ่งนี่ครับ แยก2กิ่ง นะกิ่งเนี้ยแตก2ยอด ที่ผมให้ดู2ยอดนั่นแหละ นะก็คือยอดนี้กับยอดนี้นะ2กิ่งนี้นะครับ แล้วก็ส่วนกิ่งนี้ อีกกิ่งหนึ่งนะกิ่งด้านนี้ นะกิ่งเล็กด้านนี้นะครับเนี่ยขึ้นมาเนี่ย ยอดมันไม่ค่อยดีครับยอดมันตายเห็นไหมยอดมันเหี่ยวตาย ครับเห็นไหมเน่าตายไปนะครับแต่มันก็แตกกิ่งออกมานะครับเป็นการทดแทน2กิ่งตรงนี้3กิ่งด้านล่างกิ่งหนึ่งโอ้เยอะหลายกิ่งครับตรงนี้อ่ะโอเคนะ ตอนนี้ก็ถ้ายืนเนี่ยก็ประมาณหน้าอกผมแล้วนะความสูงของยอดมันนะก็ประมาณหน้าอกคือต้นที่ผมมาปลูกเดิมมันต้นใหญ่อยู่แล้วด้วยนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับพามาอัปเดตตะกูไม่ได้เสียหลายอะไรไม่ได้ปล่อยทิ้งขว้างอะไรนะครับเอามาปลูกแล้ว นะเดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไงนะขนาดแค่2เดือนนี่ปึ๊บๆขนาดนี้เลยแล้วถ้าเจอฝน เดี๋ยวฝนกำลังจะมาเยอะแล้วนะครับก็น่าจะโตดีกว่านี้นะครับนะผมปลูกข้างๆกับต้นมะพร้าวครับ ปลูกข้างๆกันเลยให้มันเบียดกันดูว่ามันจะเป็นยังไงครับ นะสำหรับตะกูกับมะพร้าวเนี่ยนะอ่ะโอเคครับสำหรับตะกูนะครับปลูกได้2เดือนแล้วครับ